ออกจากคำชะโนดมาค่ะ ไปต่อค่ะ ที่คุ้มคำชะโนดนะคะ ขับรถตรงไปค่ะ บ่ไกลนะคะ บ่ไกล ประมาณไม่ถึง 5 นาทีนะคะ ขับรถมาก็ถึงนะคะ ขับมาเลยคำชะโนดมาก็เลี้ยวขวาลงไปนะคะ ต่อมาที่คุ้มคำชะโนดค่ะ เดินทางมาใกล้สิฮอดแล้วเนาะค่ะเนาะ มาถึงก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ จัดหม่องให้เฮาจอดรถนะคะ ก็จะมีลานจอดรถ แล้วก็ต้อนรับเราเป็นอย่างดีนะคะ มาฮอดเพิ่นก็สิแนะนำว่าให้ไปจุดใดก่อน ให้ไปเฮ็ดหยังก่อนนะคะ มาฮอดนี่ให้ไปกราบไหว้ส่วนใดก่อนนะคะ มาถึงเลยจอดนะคะ เจ้าหน้าที่ย่างลัดทางแล้วค่ะ ไฮไลท์นะคะ ไฮไลท์ของงานก็คือที่นี่ก็คือ เจ้าหน้าที่แนะนำให้คุณครูว่า ไปไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณก่อนนะคะ แต่ว่าคุณครูก็เลยว่า ขอเก็บบรรยากาศก่อน เพราะว่ามาฮอดค่ำแล้ว เดี๋ยวสิบ่ได้รูปมาฝากเนาะค่ะ คุณครูก็เลยถ่ายบริเวณรอบๆ นะคะ ก็ไม่กว้างนะคะ แต่ว่าก็มีที่ให้ไหว้สักการะหลายหม่องนะคะ กะมาฮอดแล้วค่ะ กะคุณครูก็ไปสถานที่แรกที่เพิ่นแนะนำเลยค่ะ มาตรงนี้เลยค่ะ ให้ไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ก็สิมีทำบุญโลงศพ ทำบุญหยังนำเนาะค่ะ แต่ว่าเพื่อนสาวคุณครูก็ทำอยู่ค่ะ แต่ว่าคุณครูไม่ได้ทำนะคะ ก็เลือกทำบางส่วนเนาะ นี่ค่ะ คือสิ่งการบูชาที่บูชามานะคะ ได้มาก็จะมีข้าวสาร มีธูป มีเทียนประจำปีเกิด ปีขาลนะคะ ผู้เกิดปีขาล แล้วก็มีน้ำ มีดอกไม้ แล้วก็มีผ้าสีนะคะ เฮาก็ไปอันดับแรก อันนี้ชุดละ 199 บาทนะคะ ลืมบอกไปนะคะ อันดับแรกเฮาก็ไปจุดธูปจุดเทียนนะคะ จุดธูปจุดเทียนก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยอธิษฐานขอนะคะ อธิษฐานขอในสิ่งที่เฮาขอพรขอหยังให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง หรือว่าผู้ใดอยากขอหยังก็ไปขอนะคะ คุณครูก็จุดธูปเทียน แล้วก็เก็บบรรยากาศก่อนจุดธูปเทียนมาฝากนะคะ นี่ ก็เริ่มจุดธูปเทียนนะคะ กับเพื่อนสาวมานำกันสองคนนะคะ สองสาวหนึ่งกลับอุดรค่ะ คุณครูจุดธูปไว้แล้วนะคะ ได้ธูปโชคมานำนะคะ คุณครูก็เลยจุดไว้ ขากลับ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้เบิ่งนะคะ นี่จะมีความโชคดีมาฝากอยู่ค่ะ จุดธูปไว้แล้วก็ขึ้นไปผูกผ้าสีค่ะ ไปจุดเทียนต่อนะคะ จุดธูปแล้วก็ไปจุดเทียนต่อ อันนี้คือเทียนปีเกิดของตัวเองนะคะ จุดธูปจุดเทียนเสร็จ แล้วก็ไปมัดผ้าสีนะคะ เทียนประจำปีเกิดค่ะ เทียนปีขาลนะคะ ผู้ใดเกิดปีใดเขาเจ้าก็สิจัดปีนั้นให้ค่ะ กะถือว่าเฮากะทำบุญเพื่อความสำบายใจเนาะค่ะ เคารพบูชาหยังเฮากะไปนะคะ ไปกราบไปไหว้นะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลต่อเฮา แล้วก็เป็นความดีต่อใจของเฮา ความเชื่อความศรัทธานะคะ อันนี้ก็ไปผูกผ้าสีค่ะ คุณครูก็ขึ้นไปผูกผ้าสี ให้องค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ตรงที่คุณครูเลือกผูกก็คือ คุณครูเลือกผูกที่ฐานของไม้ตะบองนะคะ เพราะว่าในความเชื่อของคุณครูเอง คุณครูคิดว่าถ้าฐานแข็งแรง ทุกอย่างก็สิสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ ก็เลยเลือกผูกที่ฐานนะคะ จะโอบบ่ถึงค่ะ ก็เลยได้ใช้วิธีโยนไปแล้วก็จับมามัดเอานะคะ เพราะว่าตะบองใหญ่มากนะคะ น่าจะเป็นองค์ใหญ่ที่สุดของอำเภอบ้านดุงแล้วล่ะค่ะนี่ อยู่ที่คุ้มคำชะโนดนะคะ ผู้ใดอยากมาสักการะบูชากราบไหว้ก็มาเลยนะคะ บ่รู้จักเส้นทางคุณครูยินดีให้คำแนะนำนะคะ เสร็จจากตรงนี้นะคะ เสร็จจากตรงนี้ก็ไปต่อกันนะคะ ไปต่อกันที่ อันนี้จุดธูปถิ่มไว้ค่ะ อันนี้ไปต่อกันที่พระราหูนะคะ ไปต่อกันที่พระราหู คุณครูก็มาลูบฆ้องก่อนค่ะ ลูบฆ้อง ว่าอธิษฐานแล้วก็ลูบนะคะ ว่าสิดังบ่เนาะ ฆ้องก็ดังอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็ดังก้องกังวานพู้นละ ก็เลย เพราะว่าเพิ่นบอกว่าให้ตีเพื่อเอาโชคเอาชัยนำก็ได้ค่ะ มันก็สิมีไม้ตีฆ้องอยู่เนาะค่ะ แต่ว่าคุณครูเลือกลูบนะคะ ลูบลองเบิ่งว่าจะดังบ่นะคะ ก็ดังอยู่ค่ะ สมดังใจปรารถนาอยู่ดอกติค่ะ กะผู้ใดอยากมาก็มาได้เด้อค่ะ มีหลายหม่องให้สักการะบูชาค่ะ มาแล้ว คุณครูก็ไปต่อที่ อันนี้นาคองค์ดำนะคะ นาคองค์ดำ ก่อนที่จะไปถึงพระราหูนะคะ ก็เก็บบรรยากาศนาคองค์ดำมาให้ก่อน เดี๋ยวนาคองค์ดำนี่คุณครูมาไหว้องค์สุดท้ายเลยค่ะ แล้วก็มาที่พระราหูค่ะ มาตรงนี้คุณครูบูชาธูปเทียนนะคะ บูชาธูปเทียนกราบไหว้นะคะ ชุดละ 20 บาทค่ะ คุณครูย่างตรงมานี่ก่อนค่ะ มาที่ปู่โสมนะคะ ปู่โสม มากราบมาไหว้ปู่โสมเพื่อว่าจะได้ นี่ค่ะ ไปบูชามาแล้วนะคะ บูชาธูปเทียนชุดละ 20 บาทค่ะ อันนี้คุณครูบ่ได้เลือกทำบุญแบบ อันนี้คือพระแม่ธรณีนะคะ คุณครูบ่ได้สะเดาะเคราะห์หรือหยังเนาะค่ะ อันนี้คือเพื่อนสาวสะเดาะเคราะห์ค่ะ เลือกที่จะสะเดาะเคราะห์ชุดละ 488 หรือเท่าใดนี่ล่ะค่ะ ถ้าจำบ่ผิดว่า 400 กว่าบาทค่ะ 499 นี่ล่ะติค่ะ ก็มีผู้พากล่าวพาเว้าเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็พากล่าวพาเว้าในสิ่งที่ดีอยู่ค่ะ ก็ฟังเพิ่นเว้าแล้วก็เว้าตามเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ตามที่เพิ่นเว้าอยู่นี่ล่ะค่ะ คุณครูบ่ได้ตัดเสียงออกนะคะ ในส่วนนี้ให้ฟังเพิ่นกล่าวเนาะค่ะเนาะ พอเสร็จแล้วนะคะ กล่าวเสร็จแล้วก็สิเข้าไปข้างในนี่ค่ะ เข้าไปลอด เข้าไปในถ้ำนะคะ ถ้ำบ่ใหญ่ดอกค่ะ บ่กว้างนะคะ เพิ่นก็เฮ็ดให้เป็นสิริมงคลของเฮานั่นล่ะค่ะ อันนี้ลอดถ้ำเข้าไปค่ะ ลอดถ้ำเข้าไป สำหรับผู้ใดที่เฮ็ดสะเดาะเคราะห์สะเดาะดวง
มาสู่ตัว
เพิ่นก็มีผู้พากล่าวนะคะ ตามที่เพิ่นพาเว้า
สุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วย มีเงินมีทอง มีโชคมีลาภ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ ก็ขอพรพระกล่าวจะไม่เคยได้เลยค่ะ ค่ะ ก็เลยว่าไปเลยค่ะ
พอกล่าวเสร็จก็เดินต่อค่ะ ก็จะมีเสียงสวดนะคะ ก้องกังวานอยู่ข้างในเนาะค่ะ เดินต่อไปนะคะ
ไปเลยค่ะ เราจะได้สะเดาะ
แล้วก็จะมีผู้พานำทางนะคะ แนะนำนะคะ
ส่วนตรงด้านหน้านะคะ จะเป็นนาคองค์ดำนะคะ
แนะนำให้เฮ็ดหยังต่อนะคะ
ไม่เคยแพ้ใครนะคะ ให้เรากราบคำบูชาด้านข้างแล้วก็หน้าผากแตะที่ตรีศูลนะคะ กราบคำบูชาด้านข้างนะคะ แล้วก็เอาหน้าผากแตะที่ตรีศูลของพ่อนะคะ
อันนี้คุณครูกับเพื่อนกะมานะคะ ขอพรนะคะ ขอพร ขอพรแล้วให้ย่างไปขอเอาสูตรเพิ่นนะคะ จ้ำที่หน้าผากตามคำขอนะคะ ตามคำบอกของเจ้าหน้าที่ อันนี้ก็จะเป็นลานอีกองค์หนึ่งนะคะ แต่ว่าตรงนี้คุณครูบ่ได้สักการะ เพราะว่าตอนย่างมานั่นมันมีคนหลายนะคะ ก็เลยถ่ายแค่บรรยากาศมาให้เบิ่งค่ะ ถ่ายแค่บรรยากาศมาให้ดูนะคะ พระนาคปกปะคะนี่ คุณครูก็บ่ได้เข้าไปเบิ่งใกล้นะคะ แล้วก็ไปต่อค่ะนี่ ก่อนจะออกไปข้างนอกก็มาเก็บโชคให้เบิ่งเด้อค่ะ ผู้ใดมีดวงก็ลองซื้อเบิ่งค่ะ เผื่อหมานค่ะ อันนี้ก็มาที่คุ้มคำชะโนด อันนี้ฝั่งนี้จะเป็นบ้าน 100 ปีนะคะ 111 ปีนะคะ ข้างบนบ้านก็สิมีภาพวาดสวยงามนะคะ ภาพวาดสวยงาม คุณครูบ่ได้ถ่ายภาพลงมาเนาะค่ะเนาะ มันค่ำมันมืดนะคะ ก็เลยบ่ได้ถ่ายภาพลงมาค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ติดต่อเจ้าหน้าที่นะคะ บรรยากาศรอบๆนะคะ ก็เดินต่อค่ะ ก็จะมีมาทางนี้ก็จะมีให้ที่สักการะบูชาอีกสองจุดนะคะ ที่อยู่ตรงศาลานั่น แล้วก็ที่เป็นนาค องค์นาคสีขาวนะคะ คุณครูไม่ได้เดินไปนะคะ เพราะว่ามันค่ำแล้วค่ะ จะ 5 โมงเกือบ 6 โมงแล้วค่ะ คุณครูก็เลยเดี๋ยวรอบหน้าค่อยมาใหม่ ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นข้างบนจะเป็นที่นั่งดื่มกาแฟนะคะ ดูวิวนะคะ ก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากค่ะ จบทริปแล้วค่ะมื้อนี้